ครูพี่ตุ้มจะมาแบ่งปันในรูปแบบของการทำคลิปวิดีโอนะคะ กับวันนี้นะคะ พิเศษเลยสำหรับใครก็ตามที่อยากจะนะคะ เรียกเงินเรียกทอง เราจะนับเงินนะคะ เราจะอยู่กับเงิน เราจะรู้สึกกับเงิน เราจะใช้ชีวิตกับเงินอย่างไรให้เงินไหลมาเทมาวันนี้นะคะ ครูพี่ตุ้มมีคำตอบมาให้ค่ะ อันนี้คือประสบการณ์ตรงจากครูพี่ตุ้มเลยนะคะเมื่อก่อนตอนครูพี่ตุ้มยังติดหนี้เกือบสองล้านอยู่ไม่มีเงินเลยนะคะ เปิดไปในกระเป๋าตัวเองเนี่ยมีเงินแค่ประมาณ สองถึงสามร้อย บาท ซึ่งไม่ได้พกเงินเยอะเลยนะคะ แล้วก็ มีเงินอยู่ในธนาคารประมาณสัก ห้าพัน กว่าบาท ทีนี้เราได้รับการเหมือนกับว่าความรู้จากครูบาอาจารย์มานะคะ ครูบาอาจารย์บอกว่ากระเป๋าตังค์ของเราเนี่ยค่ะ เราจะต้องทำให้ความรู้สึกของเรารู้สึกว่าทุกครั้งที่เราเปิดกระเป๋าตังค์ของเรานะคะ ในกระเป๋าตังค์เรามีเงินอยู่เป็นฟ่อนๆมีเงินอยู่เต็มแน่นเต็มกระเป๋าอัดแน่นอยู่เต็มกระเป๋าเอ๊ะแล้วเราจะทำอย่างไรล่ะทำให้เรารู้สึกถึงเงินอัดแน่นเต็มกระเป๋าเราไม่ได้มีเงินเยอะนี่ตอนแรกก็พกเงินแบบว่าร้อยกว่าบาทสองร้อยกว่าบาทสามร้อยกว่าบาทไม่เคยพกเงินเยอะเลยค่ะพอได้ความรู้นะคะเทคนิคนี้จากครูบาอาจารย์นะคะครูพี่ตุ้มจัดการไปกดตังค์ค่ะ เอ ที เอ็ม ค่ะจากนะคะมีเงินในบัญชี ห้าพัน กว่าบาทแลกมาเป็นแบงค์ย่อยแบบนี้ค่ะ อ่ามันคือการสร้างคลื่นเหลือเฟือให้เกิดขึ้นในหัวใจเราเสียก่อนมันเป็นการฝึกคลื่นเหลือเฟือและเป็นการฝึกแรงดึงดูดตามกฎแรงดึงดูดกฎจักรวาลนะคะเงินในบัญชี ห้าพัน กว่าบาทแลกออกมาเป็นแบงค์ร้อยบ้างล่ะนะคะแบงค์ยี่สิบบ้างล่ะมันก็ติดนิสัยมาถึงถึงตอนนี้เลยนะคะก็คือมีทั้งแบงค์ยี่สิบแบงค์ร้อยแบงค์ห้าสิบแบงค์ห้าร้อยแบงค์พันตอนนี้นะคะบอกเลยว่าเราทำจนมันกลายเป็นนิสัยเอาไปแลกเป็นแบงค์ย่อยมาเสร็จเวลาเราอยู่กับเงินน่ะเราจะรู้สึกว่าเรานับเงินไม่เหมือนชาวบ้านบอสพี่ตุ้มจะครูพี่ตุ้มจะนับเงินแบบนี้ค่ะมันคือแบงค์ห้าสิบใช่ไหมคะแต่ในมโนสำนึกหรือในจินตนาการของเรามันไม่ใช่แบงค์ห้าสิบมันคือแบงค์พันเว้ย ครูพี่ตุ้มก็เริ่มจากการหัดนับแบงค์ค่ะเป็นแบงค์พันทั้งๆที่ความจริงมันคือแบงค์ห้าสิบหรือแบงค์ยี่สิบนับแบบนี้นะลูกพันสองพันสามพันสี่พันห้าพันหกพันเจ็ดพันแปดพันเก้าพันหมื่นหนึ่ง อ่ะพอหมื่นหนึ่งปุ๊บเปลี่ยนเป็นสองหมื่นสองหมื่นสามหมื่นสี่หมื่นห้าหมื่นหกหมื่นเจ็ดหมื่น นับไปเรื่อยๆนับไปเรื่อยๆเริ่มเปลี่ยนเป็นแบงค์ ล้าน ล้านสองล้านสามล้านสี่ล้านห้าล้านบ้าแล้วครูพี่ตุ้มทำไมต้องทำแบบนั้นมันคือการฝึกคลื่นเหลือเฟือค่ะเมื่อไหร่ที่เราเปิดกระเป๋าตังค์แล้วเรารู้สึกเงินมันอัดแน่นเป็นฟ่อนๆอยู่เต็มกระเป๋าเนี่ยหัวใจเราจะพองฟูเราจะรู้สึกถึงความเหลือเฟือมันรู้สึกเหมือนกูรวยไปแล้วอะ รู้สึกรวยนึกออกไหมคะเมื่อไหร่ที่เรารู้สึกรวยเราเปิดกระเป๋าแล้วเรารู้สึกรวยมากทำโมสังกูกูอย่ามันรวยอีล้ำเหลือหัวใจมันพองฟูเราจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันรวยว่ะนี่คือวิธีการสวมการเป็นทำบ่อยๆนับเงินแบบนี้ค่ะจากนะคะครูพี่ตุ้มนับทีละยี่สิบนะคะเปลี่ยนเป็นนับทีเป็นแบงค์พันใช่ไหมแบงค์พันเป็นแบงค์ละล้าน ลามปามไปจนนะคะ กระทั่ง นับแบงค์ยี่สิบเป็นแบงค์ร้อยล้านร้อยล้านสองร้อยล้านสามร้อยล้านสี่ร้อยล้านใครเห็นก็คิดว่าเราบ้าแน่ๆแต่เราไม่แคร์เราไม่สนเพราะเรารู้สึกว่าเรากำลังฝึกคลื่นเหลือเฟือเรากำลังฝึกกฎแห่งแรงดึงดูดเมื่อเราทำซ้ำๆย้ำๆบ่อยๆครูพี่ตุ้มจะรู้สึกตัวเองว่าครูพี่ตุ้มนับเงินบ่อยมากค่ะก่อนนอนครูพี่ตุ้มจะเอาเงินมานั่งนับนั่งขอบคุณเงินขอบคุณเงินนะร้อยล้านสองร้อยล้านสามร้อยล้านสี่ร้อยล้านเอามาดมเอามาแนบอกเอามาบอกรักเอามาขอบคุณ เราจะรู้สึกเลยว่าเฮ้ยมันคือเงินจริงๆอ่ะร้อยล้านสองร้อยล้านสามร้อยล้านพันสองพันสามพันแล้วแต่ว่าเราจะนับเป็นแบบไหนให้มันเพิ่มพูนและงอกเงยนี่คือกฎแห่งการเพิ่มพูนค่ะ พอทำบ่อยๆทำถี่ๆทำซ้ำๆเชื่อไม่เชื่อก็แล้วแต่ครูพี่ตุ้มสามารถดึงดูดเงินเป็นฟ่อนๆเข้ามาใส่ในกระเป๋าตัวเองจากเมื่อก่อนไม่เคยมีเงินในกระเป๋าเลยมีร้อยกว่าบาทสองร้อยกว่าบาทสามร้อยกว่าบาทเฮ้ยยิ่งทำยิ่งดียิ่งทำยิ่งดึงดูดเงินยิ่งทำทำไมเงินมันยิ่งฟูฟ่องทำไมเปิดทุกครั้งที่เปิดกระเป๋าตังค์แล้วมันมีเงินอัดแน่นอยู่เต็มกระเป๋าอะเริ่มรู้สึกดี รู้สึกตัวอีกทีกูก็รวยแล้วรู้สึกตัวอีกทีก็ปลดหนี้เรียบร้อยแล้วนี่คือหนึ่งวิธีค่ะที่มาให้เทคนิคพวกเราวันนี้คือการใช้กฎแห่งแรงดึงดูดกฎแห่งการเพิ่มพูนนะคะและเป็นการฝึกคลื่นเหลือเฟือให้เกิดขึ้นภายในตัวเราไว้ไปฝึกนับกันนะคะ ล้านสองล้านสามล้านสี่ล้านห้าล้านหกล้านเจ็ดล้านแปดล้านเก้าล้านสิบล้านไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปแล้วสวัสดีค่ะ